ทุกคนเจอเรื่องฮาอีกแล้วจ้า จะสั่งอาหาร ไปเจอร้านนี้จ้ะ ชื่อว่าหมูทอดเสือน้อยอยู่ตลาดทิพย์นิมิตรนะ ตลาดทิพย์นิมิตรก็คืออยู่แถวบางพลี เมนูของเขานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมูทอดนะ หมูทอดสามชั้น หมูทอดน้ำปลาอะไรประมาณนี้ แต่ไฮไลท์ที่เจอมาคืออะไรรู้ไหม นี่เข้าไปดูอ่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้เจอมาตัวนี้หมูสามชั้นนะคะ เขาจะถามว่า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำอะไร อ่ะ ลาออกจากงานไปใช้เงิน เที่ยวรอบโลก ต่อทุนซื้อหวยใหม่เผื่อฟลุก แจกแหลก ฝากธนาคาร กินดอกเบี้ยแสนต่ำ ซื้อทอง ไปโมนาเกาหลี พยายามตื่นจากฝันทำเหมือนเดิม อะไรที่ว่าแพง ก็จะแดกให้หมดนะคะ ตลกมากเลยอะแล้วก็มาดูข้าวหมูทอด อันนี้เจอข้าวหมูทอด เห็นนะ ข้าวหมูทอดน้ำปลา อันนี้ชอบมากเลย ถ้าเป็นนายกอะไรคือสิ่งแรกที่จะทำอ่ะล้างบางนักการเมืองชั่ว เรียนพูดภาษาอังกฤษ ซื้อเรือดำน้ำ แต่งเพลงออกซิงเกิล พยายามลาออก ส่งนักบินไปดวงจันทร์ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ ปลดบล็อกผม โอ้ยโพเดียมดูอันอื่นดิ อันอื่นมีอะไร อันนี้เมื่อกี้หมูทอดสามชั้นแล้วใช่ป่ะเอาหมูทอดรวมอ่ะ หมูทอดรวมอ่ะ พรุ่งนี้ตื่นมาถ้าเป็นจอห์นวิกจะทำอะไร เลี้ยงหมาลอบสังหารผู้นำประเทศ โอ้ยคืนนี้แบบ อ่ะ อ่านเอาเองนะ ไม่อยากอ่านอ่ะ นี่เรื่องอะไร อันนี้เรื่องจอห์นวิกอ่ะ จอห์นวิกเหมือนเดิม เออขำมาทุกคน เดี๋ยวนี้ร้านเขาก็ทำแปลกๆดีนะ